ลืมตา ฮะ กลิ่นหอมมากเลย ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านพี่ฟื้นแล้ว แม่นาง ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นสักที นี่ข้า เจ้าตกลงมาจากรถม้าจนถึงตอนนี้สลบไป2 วันแล้วล่ะ ท่านพี่ทำข้าตกใจแทบแย่เนี่ย ฟื้นแล้วก็ดีนะ ฟื้นแล้วก็ดีล่ะ เจ้าคงหิวมากเลยสินะ หากไม่รังเกียจ คงจะหิวจริงๆ มุมมาม เซียนหยวนหวี่คนสารเลว ทำร้ายข้าจนต้องเป็นเช่นนี้ ผลของการทำให้ข้าต้องจนตรอก ข้าจะต้องทำให้ท่านชดใช้เป็นเท่าตัว วันนี้ขายหมดแล้ว ว้าว รายได้วันนี้เยี่ยมมากเลย ใช่แล้วขอรับ คนเยอะมากด้วย ข้ายุ่งจนแทบไม่ไหวแล้ว ข้าเองก็เหมือนกัน ไม่คิดเลยนะว่า เมื่อก่อนดูเอ็กอิน เรียนทำแชมพู คนที่นี่จะชอบมากขนาดนี้ <laughs> ที่นี่คลึกครื้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ราชินีท่านมาได้ยังไงเพคะ ราชินีเหรอ ขอให้อภัยที่ให้ท่านรอ ข้าก็มาร่วมสนุกด้วยนะสิ <laughs> ไม่กล้าทำเช่นนั้นหรอกเพคะ พอดีเลย มีของดีๆที่จะนำมาจากแคว้นเฉินเอามาให้ท่านดูด้วย นี่เป็นแชมพูที่ทำจากเอเซนส์ธรรมชาติ เส้นใยสีเขียวนุ่มนวล ผลิตภัณฑ์ของนางฟ้าจากเนื้อไม้ที่สมบูรณ์แบบ เริ่มต้นใหม่ด้วยเส้นผมที่แข็งแรง รังแคหายไปอย่างไร้ร่องรอย เส้นผมดูดีขึ้น เสน่ห์ที่แท้จริงเริ่มต้นที่เส้นผมนะเพคะ ความงดงามกลับมาบอกลาความทุกข์ ได้เลย เอามาให้ข้า10 กล่อง ดึงดูดในชั่วพริบตา คัมภีร์ความสำคัญของคำศัพท์ในการโฆษณา ว่าแต่ว่าที่ข้ามาในครั้งนี้เพื่อตามหาของอย่างหนึ่ง ข้าเข้าใจแล้วล่ะ งั้นเชิญท่านตามข้ามาที่ห้องรับรองพักก่อนนะเพคะ มู่ซื่อรีบไปเอาสินค้าจากโกดังมาให้ราชินีซะ แล้วแถมของชิ้นอื่นอีกกล่องหนึ่ง ขอรับเถ้าแก่ ราชินีเชิญท่านทางนี้เพคะ รบกวนแล้วล่ะ ไม่ทราบว่าราชินีต้องการหาของอะไรหรือเพคะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเปิดหอประมูลขายสมบัติหายาก ของแบบนั้นที่ข้าต้องการ ราชินีทรงพูดถูกแล้วเพคะ ข้าสะสมสมบัติหายากไม่น้อยเลย ของที่ราชินีต้องการคงต้องรบกวนท่านตามข้าขึ้นไปชั้น2นะเพคะ เถ้าแก่ เถ้าแก่ขอรับ เป็นอะไรไป อ๋องเฉิน อ๋องเฉินล่ะ ท่านหน้าบึ้ง ท่านหน้าบึ้ง มาได้ยังไง <laughs> เรื่องแคว้นเฉินเรียบร้อยแล้วหรือยัง มีแม่ทัพหลิงเหยียนจัดการแทนแล้วล่ะ ดีมากเลยนะ ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้าสักที ขอโทษนะ ขอรบกวนสักหน่อย ถ้าฮ่องเต้ฉันมาแล้วก็ควรจะคุยเรื่องทางการได้สักที ใช่ <laughs> แต่ว่าข้าไม่คิดเลยว่าชิงซีจะทำธุรกิจได้ดีขนาดนี้ <laughs> คือว่านะ ใช่นะสิ ตอนแรกลูกน้องมาแจ้งรายงานข้าก็ตกใจเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้นราชินีคิดว่าสูตรลับของแคว้นเฉิน จะสามารถทดแทนสมบัติของแคว้นหนานเย่ได้หรือไม่ ดีมาก แบบนี้พวกเราก็ลดความกังวลได้แล้วนะสิ <laughs> ราชินีช่างพูดเล่น เรามาคุยเรื่องสำคัญกันเถอะ ถึงแม้ว่าจะหาของที่มาทดแทนไข่มุกมังกรคะนองน้ำยังไม่ได้ แต่ว่าข้ารู้วิธีทำไข่มุกมังกรคะนองน้ำได้นะ หมายความว่าอย่างไร นี่เป็นความลับใหม่ที่ข้าได้ค้นหาเจอในราชวงศ์ ข้าสามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายของเผ่าจิ้งจอก มีพลังวิญญาณอันน้อยนิดอยู่ในนี้จริงๆด้วย นี่เป็นของหายากที่ใส่พลังวิญญาณเอาไว้อย่างนั้นเหรอ จริงๆ นี่เป็นของทดลองที่ผิดพลาดชิ้นหนึ่ง หากต้องการทำไข่มังกรคึกคะนองน้ำออกมาจริงๆแล้วก็ข้าต้องการใช้วัตถุดิบเฉพาะบางอย่าง วัตถุดิบอะไรเหรอ ใช่ก่อนหน้านี้ข้าเคยตรวจสอบไว้แล้ว วัตถุดิบเหล่านี้มาจากแคว้นหนานเย่นั่นเอง ว่าไงนะ ฝ่าบาทที่ท่านพูดก็คือ ฮะ พยักหน้า ใช่แล้ว ยินดีต้อนรับขอรับ <laughs> ท่านลูกค้าท่านต้องการอะไรหรือขอรับ ได้ยินมาว่าร้านนี้มีสมบัติหายากของแต่ละแคว้นสะสมเอาไว้ ข้ามาตามหาของของสิ่งหนึ่งไม่รู้ว่าร้านนี้จะมีหรือไม่ สิ่งของของเรามีเยอะมากไม่ทราบว่านายท่านอยากจะได้สมบัติหายากแบบไหนหรือขอรับ บอกความจริงก็ได้ ข้าเป็นราชครูของแคว้นหนานเย่ ของที่ตามหาต่างเป็นของที่มีค่ามากทั้งนั้น ของที่ท่านตามหาต้องการ ของที่ท่านต้องการตามหาก็คือ ไข่มุกมังกรคะนองน้ำ <laughs> ไข่มุกมังกรคะนองน้ำเหรอ นั่นเป็นสมบัติเมืองของแคว้นหนานเย่ไม่ใช่หรอกเหรอ ร้านนี้มีขายหรือไม่ล่ะ ขอโทษด้วยนะขอรับนายท่าน ของที่พวกเราไม่มีสมบัติชื่อว่าไข่มุกมังกรคะนองน้ำ ท่านจะดูของอย่างอื่นหรือไม่ขอรับ ไม่ละ ขอรับนายท่านเดินทางดีๆล่ะ เอ๊ะ คนนี้แปลกจริงๆแฮะ ของที่จะคล้ายกับไข่มุกสลับวิญญาณ ไข่มุกสลับวิญญาณเป็นมรดกตกทอดของเผ่าจิ้งจอกของเจ้าจริงๆนั่นแหละ ข้ายังคิดว่าไข่มุกสลับวิญญาณเป็นมรดกตกทอดของเผ่าจิ้งจอกของพวกเราซะอีก แต่ว่าความลึกลับในสมัยโบราณ แค่ตามหาวิธีก็สามารถคัดลอกได้ อึ๊บ เอ๊ะ ชุบ ของล้มเหลวก็มีพลังงานผสมแบบนี้ด้วยเหรอ ของที่ทำสำเร็จไม่รู้ว่าจะโดดเด่นแค่ไหนกันนะ ข้าคิดว่าคงจะสามารถใส่พลังวิญญาณของแคว้นหนานเย่ทั้งแคว้นได้เลยละ ฮ่องเต้เฉินเพิ่งจะบอกว่าวัตถุดิบที่จะทำไข่มุกมังกรคะนองน้ำอยู่ที่แคว้นหนานเย่ของข้า ไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดกันแน่ ในป่าพิษกู ป่าพิษกู ป่าพิษกูอย่างนั้นเหรอ ป่าพิษกูมีสิ่งมีพิษหลายชนิดอยู่อันตรายยิ่งนัก ไม่ทราบว่าฮ่องเต้เฉินต้องการวัตถุดิบอะไรกันแน่ ซากร้าย นั่นก็คือสิ่งที่สามารถฆ่าจิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณหลังความตายได้ ท่านหน้าบึ้งจะไปที่อันตรายแบบนั้นน่ะล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ถึงป่าพิษกูจะอันตรายแต่พูดถึงแล้วฮ่องเต้เฉินก็คงจะสามารถควบคุมมันได้ อาจจะต้องขอโทษก่อนนะ ตอนนี้ในร่างของข้าก็มีพิษกูเกรงว่า ท่านเพิ่งถอนพิษอย่างหนึ่ง ตอนนี้โดนพิษอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เทพนักรบถูกวางยาพิษ ข้ามอบฉายานี้ให้ท่านดีหรือไม่ เออ ไม่จำเป็นหรอกนะ รู้แล้วล่ะ ข้าจะให้สัตว์วิญญาณแก้พิษให้กับท่าน ข้าขอตัวก่อนนะ ราชินีเดินทางกลับดีๆล่ะ ขอบพระทัยในความช่วยเหลือของราชินีพะยะค่ะ เช่นกัน เช่นกัน ขอให้ร่วมมือกันอย่างราบรื่น